โอเคเทียนสำหรับช่วงสุดท้ายนะคะ
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จกับอาหารหลายจานแล้วเรามาทดล่องกันดีกว่า
ใช
ถึงเวลาทดลอง
จะทดลองอะไรฮะวันนี้
เลือด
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 กับอะไรเนี่ย
เลือดกับ มอสซาเรลล่า
ฮะ
เคยกินนี่ป่ะ
เลือดกับมอสซาเรลล่าชีส
เคยกินปอเปี๊ยะแบบห่อมอสซาเรลล่าแล้วไปทอดว่า
เคยฮะเคย
อร่อยเนาะแต่ถ้าเราใส่เลือดตรงกลางอะ
อร่อย เฮ้ย
ไม่รู้นะว่าจะ work หรือไม่นะ
คือผมชอบกินทั้งปอเปี๊ยะกับมอสซาเรลล่าแล้วก็ชอบกินเลือดด้วยแต่ไม่รู้มันเข้ากันได้หรือเปล่าถ้ามันคู่กันนะ
เลือด นั่นน่ะสิแต่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมนี่แป้งปอเปี๊ยะ
อ่ะโอเคจัดไป
โดนแอร์มันค่อนข้างกรอบนะเราคิดว่านี่คือมอสซาเรลล่าชีสใช่ไหม
ครับ ครับผม
ใส่เยอะไหม
เอาไม่ต้องเยอะมากดีกว่า
เอาไงดิ ไม่ต้องเยอะมากนะโอเค
เดี๋ยวมันไปแบบไปบังรสชาติของเลือด
เดี๋ยว เลือดมีรสชาติด้วยเหรอ
รสชาติแบบที่มันความแบบเอกลักษณ์ของมันอ่ะ
โอเคโอเคโอเคแล้วใส่ลงไปนะ
นุ่มๆอ่ะ นี่เลือดหมูใช่ไหมฮะ
เลือดหมูเลือดหมูนะแล้วก็เราก็จะห่อนิดนึงนะ
อ่ะ อ๋อ
ห่อให้มันหนาหน่อยนะกลัวมันจะ คราวนี้เราก็จะเอานี่แหละฮะเป็นกาวของเราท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 า
ใครจะไปรู้ แล้วก็แปะ
แปะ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 อ่ะโอเคหนึ่งอันนะ
ได้แล้วหนึ่งอัน
หนึ่งอันหนึ่ง อ่ะอันนี้สอง
อันนี้สองใส่
ใส่มอสซาเรลล่า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม แล้วใส่เลือด แล้วก็ห่อโอ้ยปิด
ปิดก่อน
หัวท้าย ปิดหัวท้าย ห่อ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 โอเคเก้าห่อเก้า โอ้เยี่ยม โอเค
โอเค
ค่ะ พร้อมนะเทียน
พร้อมครับ อยากรู้แล้วฮะเฮ้ยมันแตกหรือยัง
เป็น เลือด <laughs> มันเริ่ม
ยังไม่แตกนะ
ยังไม่ได้ใส่น้ำมันแล้วมันจะแตกปะ โอ้ยัง ว้าว
ลุ้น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 
ลุ้น
ยังไม่แตกนะครับคุณผู้ชม
ไม่แตกอ่ะไม่แตกอ่ะเอากับเขาเด้เอากับเขาเด้เอากับเขาเด้
เอาละ
เอาเด้ไม่แน่นะเมนูนี้
คิดค้นเมนูใหม่ขึ้นมาเอ้า
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
มันนึกว่าเสียงเดือด
ไม่ใช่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  วันนี้มันแบบตูดบานๆหน่อยฮะอ่ะลองอาจารย์มาเทียนนะอาจารย์นะอาจารย์เราเรียกอ่ะ
จานจาน
ไหนดูสิ นั่นไงแตกไปหน่อยนึงละ
ไหน
นั่นน่ะเห็นปะแว่นปะแว่นปะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ต้องนะ
นั่นแหละมันแตกแล้ว เอาให้สีมันเกรียมก่อนจริงๆแล้วเลือดมันก็สุกอยู่แล้วใช่ปะเราก็จะทำให้ข้างนอกมันกรอบ
ครับ
นะฮะ ไหนดูสีสิ
ลองที่แตก
เดี๋ยวลองเอา
แต่ตอนนี้รู้สึกได้ว่ากรอบมากๆ
กรอบมากๆเทียนจะเป็นคนลองใช่ไหม เป่ายี่ฉุบ
ไม่เป็นไรครับผมเป็นลูกผู้ชายครับ
โหย
ผมต้องลองก่อน
ชอบตรงนี้แหละ โอ้ยสีสวย สีสวย ดูดี
มีชาติตระกูล
มีชาติตระกูล
ดูแพงอ่ะ
ดูแพงนิดนึงอ่ะแล้วข้างในมันเลือดอ่ะเอาเขาสิ
อ่า
อันนี้
น่าจะได้แล้วฮะ
น่าจะได้แล้วอันนี้เอาขึ้นมา
มา
พักสะเด็ดน้ำมันก่อน สะเด็ดน้ำมัน สะเด็ดน้ำมัน ฮะท่านผู้ชมครับ
หน้าตาเป็นไงฮะ
ครับเลือดห่อมัสตาร์ดและชีสกับเกี๊ยวนะฮะดูดีเชียเลิศอ่ะ ดู professional เหมือนใครไปข้าวสารบ้าที่เขาเห็นแบบปอเปี๊ยะทอดใหญ่ๆอ่ะดูได้เห็นไหม
ใช่ อืม
ดูดีเชียอันนี้ก็อ่ะสะเด็ดน้ำมันอ่ะปิดไฟนะ คราวนี้อ่ะ
คือเรื่องหน้าตาไม่ต้องพูดถึง
หน้าตาคือพวกเราดูดีอยู่แล้วเป๊ะนะฮะ
เป๊ะ
แต่รสชาติเดี๋ยวเราดูนะฮะเราจะตัดข้างใน นี่ ได้ปะวะ <laughs> เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
หันให้ดูฮะ
นี่
เห็นไหมฮะ
เห็นบอ
การผสมผสานของ texture ของเลือดหมูกับมอสซาเรลล่าชีส
กินดิ อ่ะ ลูกผู้ชายอ่ะ
ผมชอบ ketchup มากเลยอะผม
ketchup ไม่มันไม่มีอ่ะครัวเนี้ยทาบาสโก้มะ
ได้ครับได้
อ่ะทาบาสโก้ทาบาสโก้นี่มีทาบาสโก้อยู่นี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 ่อ่ะ ทาบาสโก้ ใส่ทาบาสโก้หน่อยนะ โอ้โห อร่อยไหมครับ โอชิ
เดี๋ยว
พูดดิ
ไม่ยังไม่โดนเลือดยังไม่โดนเลือดได้กินแต่ชีส
เฮ้ยเราขอลองบ้าง
เป็นไงฮะ
ก็อร่อยนะ
อืม ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดนะ
อร่อย อร่อยอร่อยนะคะท่านผู้ชมนะคะไปลองเองที่บ้านจริงๆแล้วเลือดอ่ะ ไม่มีรสชาติอะไร
ใช่
ตัวมอสซาเรลล่ากับ
คือมันให้ในความรู้สึกเวลาเคี้ยวเวลาแบบสัมผัสกับลิ้นว่ามันจะนุ่มๆและด้วยความที่เจอความกรอบเจอความนุ่มแล้วก็ความมันของชีสเนี่ยมันแบบไม่เลว
มัน มันลื่นๆมันลื่นๆแค่นั้นเองนะ ก็ ไม่เลว
ไม่เลว
วันนี้ประสบความสำเร็จ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมเมกาเทียนก็ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับ
ครับผม
เกี๊ยวใส่เลือดแล้วก็ใส่ชีสนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะลากันไปขอบคุณบริษัทจาโคต้ามากๆนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ที่น่ารักสำหรับเรานะครับแล้วเราเจอกันสดับซาซา
ใช่ครับ ขอบพระคุณครับ สัปดาห์หน้า
<laughs> จบกินต่อ
นี่ไม่ชินอีกแล้วเนี่ยมาจากประเทศไหนนะฮะ
เอเชีย
บริการ
อุรุกวัยอุรุกวัยไว้ไปกินมากอร่อยนะ
บริการ โอเคเจอกันอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บา ย บายเอาแล้วอร่อยอ่ะอร่อยไอ้จะอร่อยขอลองแบบว่าอันนึงใส่กระเทียมได้ปะ ได้ปะ แล้วขอแบบน่ารักน่ารัก
อร่อยจริงนะไม่เอา
เฮ้ย อร่อยปะอร่อยนะโอเค โอเค โอเค พอไหม